จะเป็นยังไงถ้าเกิดเราสอบตกวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งในตอนนี้ทุกคนก็อาจจะแบบว่าสอบเสร็จกันแล้ว แล้วก็ปิดเทอมกันแล้วใช่ไหม แต่ว่าใน Roblox เนี่ยมันก็ได้มี map I fail my math test หรือว่าสอบตกวิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง มาดูกันว่าใน map นี้เนี่ยถ้าเกิดเราสอบตกวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นยังไง จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น งั้นเราไปเล่นกันเลย ตอนนี้เราได้เข้ามาใน map แล้ว เราก็ทำการกดเล่นเลย เนี่ยมาดูกันว่าเราสอบตกคณิตจะเป็นยังไงอะแล้วมันก็ตัดมาที่ฉากนี้ เป็นฉากในห้องเรียน แล้วเราคือคนไหนก็ไม่รู้ นี่คือคุณครู คุณครูบอกว่าโอเคนักเรียนทุกคนวันนี้ครูจะประกาศผลสอบของคณิตศาสตร์ แต่ว่าชื่อเรา เธอต้องอยู่กับฉันก่อนนะหลังจบคลาสเรียน ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ เป็นลางไม่ดีซะแล้ว แล้วคราวนี้เนี่ยครูก็เรียกนักเรียนเนี่ยออกมารับผลสอบนะ ก็มาดูกันว่ายังไง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราคือตัวไหน สงสัยว่าเราคือตัวนูบที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะแน่ๆเลยแล้วคุณครูก็ทำการแจกผลสอบให้กับทุกคนไป แล้วทุกคนก็ได้รับผลสอบแล้วใช่ไหม ทุกคนก็เดินออกจากห้องไป แต่คุณครูบอกว่าให้เราอยู่ก่อน แล้วเราก็ถามคุณครูว่ามีอะไรเหรอคะครู ฮะ เดี๋ยวบอกนะว่าหนูสอบตกอีกแล้วว่า ยังไงคะครู หนูสอบตกเหรอคะ แล้วคุณครูก็บอกว่าใช่ เธอสอบตกแล้วนะ ดูนี่สิ ดูซะว่าเธอเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วเราก็เอากระดาษข้อสอบมาดู แล้วเราก็บอกว่าไม่นะ อีกแล้วเหรอเนี่ย ถ้าเกิดฉันกลับบ้านไปฉันโดนแม่ด่าแน่ๆแล้วตอนนี้เราก็กลับบ้านมาแล้ว ในกระดาษข้อสอบเราเนี่ยก็จะเป็นตัว F นะ ตัว F ก็แปลว่าสอบตกนั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดได้ A แปลว่าสอบได้ดีมาก คือตอนเนี้ยเรากลับมาบ้านแล้ว แต่ว่าเราอะบอกกับคุณครูว่าเราจะไม่ให้แม่รู้เด็ดขาดว่าเราสอบตก งั้นเราก็เข้าไปในบ้านกันดีกว่า เฟิบมา พอเราเข้ามาในบ้านปุ๊บ มันบอกว่าแม่จะกลับมาที่บ้านในอีกประมาณ 47 วิทำยังไง ทำยังไง ทำยังไง เราจะซ่อนผลสอบไว้ไหน อ๋อ อย่าบอกนะว่า <laughs> ได้ใช่ไหมล่ะ ลองดูซิทุกคน ฟึบ แน่นอน เราทำการเผากระดาษข้อสอบของเรา แบบนี้แม่ก็จะไม่รู้ว่าเราสอบตก <laughs> เพราะเราได้บอกกับคุณครูไว้ว่า ห้ามให้คุณครูบอกแม่เด็ดขาดว่าเราสอบตก อีก10 วิแม่จะมาแล้ว ก็มาดูกันว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วตอนนี้แม่ก็มาแล้วนี่ไง แม่แล้วก็ขับรถมาที่บ้านแล้ว และนี่ก็คือแม่ของเรา มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันบอกว่าให้เราไปทำการคุยกับแม่ อุ๊ยนี่ไงแม่มาแล้ว แล้วก็คุยกับแม่เลยเน่ลูกลูกกลับบ้านแล้วเหรอเนี่ยฮะ แล้วคราวนี้แม่เราก็มาที่เตาเผา แม่บอกว่าแม่สงสัยจังเลยว่าอะไรมีอะไรอยู่ในนี้เนี่ยทำไมไฟของเรามันถึงแผ่วๆแล้วเนี่ยฮะ ฮะ แล้วแม่ก็บอกว่าเฮ้ยลูกนี่มันอะไรเนี่ยผลสอบคณิตลูกเหรอเนี่ยฮะ แล้วแม่ก็บอกว่าเน่ลูกคิดว่าแม่ไม่เห็นเหรอว่าลูกอะเผากระดาษไปอะฮะ แล้วเราก็ไปเต้นเอา คือแบบว่า แล้วแม่ก็เอาบอมซูก้าออกมาแล้วแม่ก็ <laughs> เป็นตอนจบแบบเราไม่สนใจนะแบบเราไม่แคร์แม่ก็เลยแบบว่าเอาบอมซูก้าเงี้ยออกมายิงเลยงั้นก็แปลว่าแบบนี้มันก็น่าจะมีหลายตอนจบอีกแล้วตอนจบแรกคือเราเอากระดาษข้อสอบไปเผาใช่ไหมแล้วต่อไปจะทำอะไรดีอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวแม่จะกลับบ้านแล้วทำไงดีทำไงดีทำไงดีเดี๋ยวนะมันต้องมีวิธีมันต้องมีวิธีนี่ไงเอากระดาษข้อสอบลงโถส้วมไปเลยครั้งนี้ <laughs> เรียบร้อย อุ๊ยอ้าวเดี๋ยวนะพอเราเอากระดาษข้อสอบลงโถส้วมอ้าวกลายเป็นว่าโอ้โหส้วมตันเหรอ <laughs> เฮ้ยเกิดเหตุการณ์ส้วมตันทำให้น้ำส้วมทะลักออกมาเต็มห้องน้ำแล้วถ้าเกิดแม่กลับมาเราจะไม่ซวยเหรอจะบอกว่าเราไม่สามารถเข้าห้องน้ำได้เลยอ่ะไม่นะซวยแล้วแล้วถ้าเกิดแม่เปิดห้องน้ำจะเป็นยังไงเนี่ยแล้วแม่ก็จะใกล้กลับมาแล้วด้วย5 4 3 2 1 0เอาแหละแล้วแม่ก็ขับรถกลับมาเหมือนเดิมนะอ่ะแล้วแม่ก็จะเปิดประตูบ้านเข้ามาก็เหมือนเดิมมาทุกคนแล้วก็ทำการแบบพูดคุยกับแม่อะไรเงี้ยอ่ะแล้วแม่ก็บอกว่าอ๋อนี่ลูกกลับมาบ้านแล้วเอ๊ะเดี๋ยวแม่ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะแล้วแม่เราแหมแม่เราก็ฉลาดเหลือเกินจะไปเข้าห้องน้ำเลยตอนนี้เนี่ยไม่นะแม่บอกว่าเสียงอะไรโอ้ <laughs> แล้วแม่ก็บอกโอ้ my god โอ้น้ำเต็มห้องน้ำเลยแล้วคราวนี้เราก็ทำเป็นหลับ เอา <laughs> เป็นตอนจบแบบน้ำท่วมห้องน้ำการที่คุณโยนกระดาษข้อสอบลงไปทำให้ส้วมอุดตันก็เลยแบบว่าน้ำท่วมห้องน้ำเลยก็เหมือนเดิมนะแล้วก็ต้องทำให้แม่ไม่รู้ว่าเราสอบตกทำไงดีทำไงดีทำไงดีในรอบนี้ ตู้เย็น <laughs> เอาผลสอบไปแช่ตู้เย็นได้เหรอฮะเฮ้ยมันได้อะทุกคนแล้วยังไงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอะก็มาลุ้นกันนะแล้วแม่เราก็ฉลาดเหลือเกินอะมาดูกันว่าในรอบนี้แม่เราเนี่ยจะฉลาดขนาดไหนไม่ใช่ว่ากลับบ้านปุ๊บหิวน้ำปั๊บนะอะไรแบบนี้นะแม่มาเหรอคะอ่ะแม่มาแล้วก็ทำการคุยกับแม่แล้วแม่ก็บอกว่าเฮ้ยวันนี้ทำงานเหนื่อยมากเลยอ่ะแม่หิวจังนั่นไงว่าแล้วแม่ว่าแม่ไปหาอะไรทำเป็นอาหารเย็นดีกว่าโอ้โหมาถึงก็เปิดตู้เย็นเลยเป็นไงล่ะแม่เราแล้วแม่ก็กรี๊ด อะไรเนี่ยไก่อะไรเดี๋ยวนะ อะไรอยู่ในตู้เย็นน่ะ ฮะมันคืออะไร แล้วแม่ก็หยิบผลสอบออกมาดูแล้วแม่ก็บอกว่านี่คือผลสอบคณิตลูกเหรอลูกสอบตกเหรอฮะสอบตกอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะเหมือนกับว่าเราไปแอบในห้องน้ำแล้วแม่ก็บอกว่าเน่ออกมาเลยนะเปิดประตูเดี๋ยวนี้ลูกเราก็เลยบอกว่าไม่แม่ไม่เปิดแม่อย่านะแม่ แม่อย่าเปิดนะอุ้ยแม่ถีบประตูเลย <laughs> แม่รู้นะว่าลูกทำอะไรอ่ะแล้วเราก็บอกไม่แม่ไม่แล้วแม่ก็บอมซูก้าออกมาแล้วเราก็บอก no วโอ้แม่โหดจังอะแม่บึ้มบ้านอีกแล้ว <laughs> เป็นตอนจบแบบสิ้นสุดตู้เย็นนะเหมือนกับว่าเราเอาผลสอบเราไปแช่ตู้เย็นนะไปทำการทำลายผลสอบกันต่อ ครั้งนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราลองเข้าไปในห้องแม่ไหมถ้าเกิดเรามาซ่อนผลสอบในห้องนอนแม่มันจะอันตรายไปเนี่ยดูนะว่ามันสามารถซ่อนตรงไหนได้ไหมเฮ้ยไม่ได้เราไม่สามารถซ่อนผลสอบในห้องนอนแม่ได้ใช่ไหมงั้นเราไปที่ห้องนอนเรากันดีกว่าอุ๊ยตอนนี้แม่ใกล้จะกลับบ้านแล้วอะยังไงดียังไงดีเฮ้ยอะไรอะจะบอกว่าสิ่งนี้คือเครื่องทำลายเอกสารเอาจัดไปสิจ้านี่เลย <laughs> รับรองว่าครั้งนี้แม่จะไม่เห็นแน่นอนเพราะว่าเราได้ทำลายผลสอบนี้ไปแล้ว <laughs> ทำขนาดนี้แม่รู้แม่ก็ฉลาดเกินคนแล้วแหละแล้วตอนนี้แม่ของเราก็กำลังจะกลับมาที่บ้านแล้วแล้วแม่ก็กลับมาแล้วเหมือนเดิมนะแล้วแม่ก็เปิดประตูมาเหมือนเดิมก็คุยกับแม่นะแม่บอกว่าเฮ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลยอะเนี่ยดูสิแม่นะต้องเอางานมาทำที่บ้านแม่ว่าแม่เอากระดาษนี้ไปทำลายดีกว่าฮะแม่ <laughs> แม่ แล้วแม่ก็เปิดเข้าไปในห้องนอนเราแล้วแม่ก็ไปที่เครื่องทำลายกระดาษแล้วแม่ก็บอกว่าเอ๊ะมันเหมือนมีอะไรผิดปกตินะเนี่ยทำไมฉันไม่สามารถใส่กระดาษเข้าไปได้แล้วแม่ก็บอกว่าทำไมมันไม่ทำงานล่ะดูเหมือนกับว่าเครื่องทำลายกระดาษมันไม่ทำงานนะแล้วแม่ก็เอาไม้เบสบอล <laughs> แม่เอาไม้เบสบอลออกมาทุบแล้วยังไงแล้วแม่ก็เห็นอะไรบางอย่างแล้วแม่ก็ฮะอะไรอะเฮ้ยลูกนี่มันผลสอบคณิตศาสตร์ลูกนี่นะโอ้โหจะบอกว่าตัว F โชหลาเลยแล้วแม่ก็คงคิดว่าเราสอบตกแน่นอนแล้วก็ตัดฉากมาที่แม่มาปลุกเราอ๋อเราหลับไงเราหลับแล้วแม่ก็บอกว่าตื่นเดี๋ยวนี้ลูกตื่นไล่ฮะเน่อันนี้อะไรกระดาษผลสอบคณิตลูกเหรอฮะแล้วเราก็ยังไง <laughs> เหมือนกับว่าเราไม่ยอมตื่นนะแล้วเราก็หลับต่อเป็นไงล่ะท้าทายแล้วแม่ก็โกรธตัวแดงเลยเฮ้ยยังไงโอ้โห โกรธจนบ้านบึ้มอ่ะ เป็นตอนจบแบบเราทำลายกระดาษข้อสอบแล้วมันก็บอกว่าเราทำให้แม่โกรธจนเกินไปนะจนบ้านบึ้มมันต้องมีสักวิธีสินะที่แม่เราจะไม่รู้นะอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องนอนเราเหมือนเดิมนะพอเราเปิดเข้าไปนี่มันจะมีให้เราแบบว่าเอาผลสอบเราอะไปซ่อนในตู้เสื้อผ้าอ่ะลองซ่อนดูนะหวังว่าครั้งนี้แม่เราจะไม่รู้นะแล้วมันจะมีเหตุผลอะไรที่อยู่ดีๆแม่จะมาเปิดตู้เสื้อผ้าเรา <laughs> ซ่อนในตู้เสื้อผ้านี่แหละเนียนสุดแล้วแล้วเราก็ยืนรอแม่กลับมาแม่กลับมาหรือยังนะเหมือนเดิมนะแม่ก็ขับรถเข้าบ้านอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็จะเปิดประตูเข้ามาเย้แม่มาแล้วอ่ะลองคุยกับแม่นะมาดูกันว่าจะยังไงเนี่ยแล้วเราก็ทักทายแม่ก่อนเลยเฮ้แม่ ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ อ๋อวันนี้แม่ดู happy นะคะเนี่ยแล้วแม่ก็ยิ้มแล้วแม่ก็บอกว่าเพราะวันนี้แม่ทำงานดีมากแม่ก็เลยแบบว่า happy ไงลูกแล้วเราก็บอกโอ้อ้าอ้าอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่จะไปนั่งที่โซฟาแล้วก็เลยบอกโอเคค่ะแม่ แล้วคราวนี้ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นแล้วแม่เราก็บอกเอ๊ะใครโทรหาฉันเนี่ยเอ๊ะฉันสงสัยว่าจะเป็นครูของลูกฉันนะฮัลโหลค่ะใครหรออ่ะเฮ้ยครูเราจริงด้วยครูเราบอกว่าผมเป็นครูของลูกคุณนะคือว่าผมอยากจะบอกคุณว่าลูกของคุณนั่นน่ะสอบตกวิชาคณิตศาสตร์ของผมแล้วแม่เราก็ฮะ จริงเหรอคะใช่ผมนะก็เลยต้องมาบอกคุณนี่แหละตอนแรกลูกคุณเนี่ยไม่ยอมให้ผมบอกแต่ยังไงซะผมก็บอกคุณแล้วละกันนะแล้วแม่เราก็บอกไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการเองเอ้ยบายแม่เราโมโหแล้วปรากฏว่าความลับแตกคราวนี้แล้วเราก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วแม่ก็บอกว่าเน่ลูกหันมาคุยกับแม่สิ อ่ะแล้วเราก็หันไป <laughs> สีหน้าเราเหมือนรู้อะว่าแม่คุยกับครูแล้วอะแม่รู้นะว่าลูกอะทำอะไรแล้วเราก็บอกไม่ แล้วเราก็วิ่งหนีมีการวิ่งหนีแม่ด้วยแม่บอกว่าอย่าวิ่งหนีแม่นะกลับมา อ่ะแล้วก็ <laughs> แม่วิ่งไล่ แม่วิ่งไล่เราเข้าไปในห้องนอนแล้วยังไงอย่าบอกนะว่าโอ้โหโอ้โหบ้านบึ้มเลยคือจะบอกว่าครั้งเนี้ยแม่เราอะไม่เปิดตู้เสื้อผ้าดูนะเป็นตอนจบแบบโกหกแม่มาหาวิธีกันต่อเราจะไม่ยอมแพ้เราจะไม่ล้มเลิกนี่ตรงนี้เนี่ยมันมีให้เราแบบว่าเอานิวเคลียร์เนี่ยไปลงที่โรงเรียนฮะถามจริงเอางั้นเลยเหรออ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันต้องซื้อ59โลทุกคนลองดูแล้วกันนะอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราเอานิวเคลียร์เนี่ยไปลงที่โรงเรียนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอุ๊ยนี่คือโรงเรียนของเราอยู่ใกล้บ้านซะด้วยแล้วยังไง โอ้โหบึ้มเลย <laughs> แบบนี้เลยเหรอโอ้โห โอเคเลยคือตอนนี้โรงเรียนเราบึ้มไปแล้วโรงเรียนก็แบบว่าแตกละเอียดไปเลยนะเนื่องจากเราเอานิวเคลียร์ไปลงที่โรงเรียนเป็นตอนจบแบบเอานิวเคลียร์ไปลงที่โรงเรียนแสดงว่าตอนจบนี้แม่เราจะไม่รู้ <laughs> แต่ว่ามันเป็นตอนจบที่แบบ ถ้าเกิดครั้งนี้เราไม่ซ่อนผลสอบล่ะแบบเราไม่ซ่อนอะไม่เอาไปซ่อนเลยจะเกิดอะไรขึ้นมาดูกันนะเราก็ยืนถือหลาแบบนี้เลยแล้วเราก็ทำการคุยกับแม่แล้วเราก็บอกว่ายินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะแม่ นั่นในมือลูกถืออะไรอยู่นะแล้วแม่ก็หยิบไปดูเลยโอ้โหคือแบบว่าแม่เห็นแล้วว่าเราสอบตกแล้วเราก็บอกแม่ว่าไม่ไม่โอ้บึ้มเลย <laughs> เป็นการบึ้มบ้านที่ไวมากนะเนื่องจากแม่โมโหเราจัดที่เราสอบตกแม่ก็เลยโมโหจนบึ้มบ้านเลยถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าตอนจบมีกี่แบบยังไงบ้างก็มาดูกันตอนจบมีทั้งหมด11แบบนะซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่นิวเจอตอนจบ9แบบนะเพราะว่าตอนจบที่เหลือเนี่ยเป็นตอนจบที่เราต้องเสีย Robux นั่นเองแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวแบบนี้เนี่ยมันก็น่าจะมีการอัปเดตตอนจบอีกถ้าเกิดคนเข้ามาเล่นเยอะๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't.